ครับวันนี้นะครับเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์แห่งชาติเนาะ วันศุกร์ที่10นะวันศุกร์ที่10เมษายน 2563 คริสตศักราช 2020 นะครับทักทายกันคนที่เข้ามานะครับทุกคนนะครับทักทายกันเนาะนะครับนะคุยกันง่ายๆสบายๆนะครับขอเข้าใจรัวๆเนาะนะครับ เข้ามาแล้วช่วยรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับนะขึ้นช้านิดนึงก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า เป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับ <laughs> อาจจะขึ้นช้านิดนึงก็ต้องขออภัยเนาะนะครับน้องสิริวัลทุกข์ใจเหรอลูกเดี๋ยวจะเช็คดวงให้นะคะคุณงาม นะครับ เข้ามาทุกคนก็ทักทายกันเนาะนะครับ เดี๋ยวผมเข้าที่นิยมดวงอีกสักนิดนึงนะครับช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ครูพัฒน์ด้วยเนาะนะครับนะฮะ อยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆลูกอยู่นี่ลูกนะอยู่มีลูกหมาด้วยนะครับ ร่วมบริจาคค่าอาหารน้องหมาได้นะจ๊ะปักหมุดไปข้างล่างแล้วเห็นไหมครับถ้าใครเห็นปักหมุดกดหัวเราะมาให้หน่อยนะครับนะใครเห็นปักหมุดนะที่ปักหมุดช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับนะครับ ครับหวายหวายหวายอ่ะเรามาเริ่มต้นกันดีกว่าขอเริ่มต้นที่ตัวของ คุณ ลูกก่อนนะครับนะครับ แชร์แล้วนะคะยิปซีคือชีวิต1 12 4 3ทะเลาะกับแฟนเลิกกันแล้วค่ะเขาจะกลับมาใหม่เขาจะกลับมารับผิดชอบไหมถ้าหากว่าเราท้องจริงๆนะครับ ถ้าหากเราท้องจริงๆนะครับ ทะเลาะกับแฟนนะครับ เดี๋ยวนะครับสักครู่นึง นะครับ ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
เล่นได้ไหม เล่นได้เหรอ
จ้าหนูไปเอาสำรับไพ่ตรงเปิดประตูไปเอาสำรับไพ่เอาไปเถอะลูกนะ
ที่ไหน
ในห้องเผลอลืมเอามาสำรับหนึ่งลูกเอาหมาไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหลุดแล้วเอาหมาไว้ก่อน เร็ว
เดี๋ยวมานะอีก
ไม่เอาอุ้มหมาไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะหลุดเอาอุ้มมานี่ นะครับอุ้มมานี่ก่อน นะครับทะเลาะกันเหรอลูกใจเย็นๆนะลูกนะกดแชร์ให้ด้วยนะครับอยู่เฉยๆลูกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
ใช่ไหม
ใช่ใช่แล้วก็ปิดห้องด้วย ลืมเอาสำรับมาลงมาตั้งนาน <laughs> ขอเดี๋ยวให้ ลูกสาวไปเอาสำรับไพ่เนาะนะครับ สวัสดีครับคุณนัทนะครับสวัสดีครับทุกคนนะครับเข้ามาเนาะนะเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับต้องขออภัยนะฮะพอดีว่าลืมนะลืม <laughs> สำรับไพ่ <laughs> นะฮะลงมานานแล้วแหละครับลงมาดู ช่วย แนะนำคนที่เขาเดือดร้อนแล้วก็ ช่วยให้เขาลงทะเบียนกันนี่เขาเปิดลงทะเบียนแล้วนะครับทุกคนลงทะเบียนกันหรือยังครับนะครับท่านที่มีสิทธิ์นะท่านที่ไม่มีประกันสังคมอะไรเงี้ยเป็นประชาชนไทยนะครับ ก็ลองลงทะเบียนตามกฎกติกาเขาเนาะเผื่อจะลงได้นะครับประมาณนั้นนะครับนะครับรอแป๊บเดียวนะลูกนะพอดีไปเอาสำรับไพ่นิดนึงนะครับวิธีการเช็คดวงกับผมง่ายๆนะครับพิมพ์นะอยากเช็คดวงส่วนตัวก็ง่ายๆนะครับ ทุกคนที่เข้ามานะครับรักกันและจริงใจกันผมแนะนำว่าให้ไปกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel ให้ผมด้วยนะครับนะฮะกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะครับแล้วก็เอาไปฝากไว้ที่เพจตรงที่ปักหมุดไว้เนาะตรงนั้นก็บอกว่า FC ค่ะก็ได้หรือถ้าอยากเช็คดวงการกุศลส่วนตัวนะมีอภิสิทธิ์พิเศษตรงนั้นนะใครที่ capture ภาพไปนะก็สามารถเช็คดวงการกุศลได้เลยนะครับ ท่านใดที่อยากจะเป็น FC เฉยๆก็เขียนว่า FC ค่ะนะครับตรงเพจ นะครับ ตรงเพจครูภัทรยิปซีโคราชนะครับเอามาสำหรับเอาวางนี่เอาวางนี่หมดเลย
เอามาทุกสำรับอ่ะ
เอาลูกไป
แป๊บใส่น้ำก่อน
อ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับมาเริ่มต้น นะครับเดี๋ยวเอาใช้สำรับ VIP เอาสำรับใหม่ดีกว่านะครับ เอาสำรับนี้นะครับ
อีจุ
อ่ะเราเริ่มต้นนะครับ วิธีการดูนะครับใส่วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีนะพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมานะครับขอเริ่มต้นที่คนแรกก่อนนะครับเป็นน้องสาวแสนสวยอย่าว่าน้องสาวเลยเหมือนลูกสาวเลยแหละนะครับจะว่าไปก็เหมือนลูกสาวเลยนะครับ แฟนจะเข้ามารับผิดชอบไหมใจเย็นๆลูกลองพูดคุยกันดูซินะครับนะลองพูดคุยกันดูหน่อยนะลูกนะ เพราะว่ามันขึ้นQueen of Pentacles แต่เนื่องจากว่าวัยเด็กเนี่ยอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับเพราะหนูเกิดปี 43 ใช่ไหมพอเกิดปี 43 เนี่ยมันอายุมันเท่าไหร่นะก็44 45 46 47 ก็อายุยังไม่เยอะนะอายุประมาณเท่าไหร่เองนะครับใช่ไหม หนูเกิดปี 43 นะ43 นะครับ ก็อายุประมาณเท่าไหร่44 45 46 47อายุประมาณเท่าไหร่16 17 17 18 18 19เนาะอายุประมาณนั้น18 19นะ ก็แนะนำว่านะครับลองพูดคุยกันดูเนาะมันยังพอมีสิทธิ์ลุ้นนะเราทะเลาะกันแรงก็เข้าใจอยู่นะครับอยู่เฉยๆสิลูกอยู่เฉยๆเข้าใจไหมอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆไม่ต้องมาเล่นนั่งนี้ โชว์พุงไปหน่อยโทษที สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนที่เข้ามานะครับสวัสดีครับหนูเล็กนะครับวันอังคารที่19มิถุนายน27นะปีชวดเรื่องหนี้สินจะคลี่คลายไปที่ทางที่ดีไหมต้องใช้ระยะเวลานะครับเป็นเชิงบวกอยู่จะคลี่คลายอยู่นะครับนะคำถามที่2ก็พิมพ์นี้นะครับแชร์ไป2ครั้งนะคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์นะครับนะประมาณนะวันนี้ให้แค่คนละ3คำถามพอเนาะคำถามที่1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์แชร์สาธารณะเท่านั้นนะแชร์ Facebook เป็นที่สาธารณะเท่านั้นนะครับนะครับ นะครับนะ มาต่อนะครับหนูเล็กเพ้นเล็บนะครับเกิดวันอังคารที่19มีนาคม27ปีชวดเรื่องหนี้สินจะคลี่คลายไปที่ทางที่ดีไหมต้องอาศัยระยะเวลามันก็เหนื่อยหน่อยนะในช่วงที่มีโควิด -19 เนาะเฟิร์นความรักเป็นยังไงเฟิร์นไม่เห็นให้รายละเอียดมาเลยนะครับความรักมีโอกาสเสี่ยงในทิศทางที่ไม่ลงเอยแล้วก็แย่ๆนะครับให้รายละเอียดมาน้อยมากนะครับ เขายังรักเราอยู่ไหมคะจะกลับมาหรือเปล่าเราควรทำยังไงต่อไปถ้าปรึกษาทางนี้ครูพัฒน์ก็บอกว่า ความรักของวัยรุ่นน่ะ เนื่องจากว่าพอมันมีรอยร้าวแล้วกลับมาก็ไม่ยั่งยืนนะครับดูจากพื้นฐานแล้วเนี่ยฮะเพราะว่าไพ่ขึ้น Hermit นะคะยกเว้นแต่เขาเป็นเจ้าของพวกทรัพย์สินมรดกใหญ่ๆอะไรเงี้ยลูกนะครับถามว่า ไม่รู้จะยังไง เดี๋ยว คืออย่างเงี้ย ดวงของหนูอ่ะมันเป็นดวงที่มีโอกาสได้เจอคนดีๆมากกว่านี้มันไม่ใช่แค่ตรงนี้ลูกนะลูกนะสิริวัลสิ่งที่มองเห็นน่ะฉะนั้นถามว่าคนนี้จะชัดเจนไหมวิธีการว่าจะดูว่าเขาจะชัดเจนไหมเนี่ย มันต้องดูว่าเขามีโภคทรัพย์อะไรโดดเด่นเช่นทรัพย์สินที่ดินมรดกไหมอะไรอย่างเงี้ยถามว่าเกี่ยวข้องกันไหมก็เกี่ยวข้องกันนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เพราะว่าอะไรไหมเพราะขึ้น Hermit ใช่ไหมลูกใช่ไหมขึ้น Hermit เนี่ยพอมันขึ้น Hermit เนี่ยแปลว่าถ้าแปลในเชิงลบก็แปลว่าช้าอีกหน่อยก็เปลี่ยนแปลงความรักที่ไม่ชัดเจนความรักที่มีโอกาสที่ในอนาคตที่จะไปคืนดีกันก็คืนดีได้ไม่นานก็มีโอกาสที่จะต่างคนต่างไปอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับยกเว้นแต่เขามีทรัพย์สินมรดกที่ดินอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นน่ะ นั่นคือสิ่งที่ครูพัฒน์แนะนำนะลูกก็เห็นใจอยู่อะลูกเพราะหนูก็มาช่วยค่าขนมอาหารน้องหมาน้องแมวตลอดเวลาเลยเอางี้ได้ไหมคะเดี๋ยวช่องทางเดี๋ยว หนูทักส่วนตัวตอนที่ครูพัฒน์เนี่ยลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเช็คดวงกับครูพัฒน์เนาะครูพัฒน์ไม่ได้คิดค่าอะไรใช้จ่ายหนูเพราะว่า หนู บริจาคค่าอาหารน้องหมาน้องแมวมาบ่อยมากเลยนะครับครูพัฒน์ก็เกรงใจเนาะนะครับประมาณนะกดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับใครแชร์ขอให้ร่ำขอให้รวยนะครับนะครับนะครับแชร์ขอให้ร่ำให้รวยนะครับนะครับ นะครับร่วมช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะกดว้าวมาให้หน่อยครับใครเห็นที่ผมปักหมุดไว้ถ้าเห็นที่ปักหมุดไว้กดว้าวมาให้ด้วยนะครับ นะครับ นะครับ ทางเพจจะเป็นชื่อของอารยานะครับทางเพจนะครับ ทางเพจจะเป็นชื่อของอารยาเนาะที่ปักหมุดไว้ชื่ออารยานะทางเพจนะครับนะครับ ทาง ไม่ใช่ทางเพจทางไหนวะ ทางไหนวะ งงเหมือนกับทางเพจหรือเปล่านะทางเพจน่าจะใช่ชื่ออารยามั้งทางนิยมดวงน่าจะเป็นชื่อครูพัฒน์มั้งครับประมาณนั้นครับอ๋อเห็นเนาะเห็นเนาะนะครับ นะครับ คุณดวงนะครับ26 เมษายน 31นะครับคุณดวงนะครับ ฝนผมอยู่ท่ามกลางฝนนะผมมีความเสี่ยงมากเลยไม่รู้ว่าฝนจะตกไหมนะครับแต่ก็ นะจะนั่นนะ จ๋าเอ้ยอย่าเอาหมาปล่อยไว้งี้ลูกเดี๋ยวหมาถูกหมาใหญ่กัดนะลูกถ้าไม่เล่นก็เอาหมาไปเก็บ ลูกเอ้ย หนูถ้าไม่เล่นก็เอาหมาไปเก็บนะคะ คุณดวงนะครับ30 เมษายนนะครับ เมษา31นะครับถ้าหนูไม่เล่นหมาต้องเอาหมาไปเก็บนะลูกเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ คุณดวงนะครับไปขอความช่วยเหลือเรื่องเงินตอนนี้จะสมหวังไหมคะ ค่อนข้างจะลำบากครับเพราะใครก็ลำบากใครจะช่วยเหลือเราก็ยากกับอัตตาหิอัตโนนาโถนะครับถ้าเราอยากไปจริงต้องเพิ่มกำลังบุญนะจริงๆควรจะสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาทุกๆวันนะเพราะการสวดมนต์แผ่ไหว้พระสวดเมตตาไม่ใช่มุกนะไม่ใช่ มุกมันเป็นอย่างนี้ คือสถานภาพเนี่ยคือนะเวลาเรามีปัญหามีอะไรใหญ่ๆเข้ามาเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ มันเป็นที่พึ่งทางใจแล้วเคยใช้หลายๆครั้งแล้วโอกาสที่มันจะคลาดแคล้วหรือเรื่องแย่ๆปัญหามันจะผ่านไปได้มันเยอะมากนะใช้บทสวดของหลวงพ่อจรัญนะครับประมาณนั้นเนาะนะครับมีโอกาสก็มาสร้างทำบุญทำทานน้องหมาน้องแมวได้นะครับ ไอ้เจ้าเนี่ยไอ้เจ้าตัวน้อยไอ้หนูสิริวัลลูก หนูจะเช็คดวงส่วนตัวกับครูพัฒน์ไหมของหนู ได้สิทธิพิเศษนะเพราะหนูบริจาคค่าอาหารน้องหมาน้องแมวมาบ่อยครั้งนะถ้าหนูจะเช็คตัวส่วนตัวกับครูพัฒน์พิมพ์มาไว้เลยเด้อเดี๋ยวเสร็จแล้วครูพัฒน์ลงไปหมายถึงว่าถ้า LIVE สดลงไปครูพัฒน์จะทักเข้าหาหนูนะ หนูพิมพ์เด้อหนูพิมพ์มาตรงนี้ว่าหนูจะเช็คดวงส่วนตัวเด้อนะครับเพราะว่า หนูเขาเป็นคนที่ชอบบริจาคให้อาหารน้องหมาน้องแมวบ่อยนะครับประมาณนั้นนะครับก็เห็นใจนะครับสวัสดีครับคุณฮานี่สวัสดีครับยายจิต จากเจ้าของเอ่ยนะครับวันหนึ่งฉันเดินเข้าป่าสวัสดีครับแชร์แล้วครับวันจันทร์ที่29 เมษายนนะครับ28ปีฉลูความรักกับคนที่คบกันอยู่จะดีขึ้นไหมคะ สี่ไม้เท้าถ้าเขาเย็นแล้วก็เราเย็นแล้วต่างคนต่างคุยด้วยเหตุผลมันจะดีขึ้นแต่ถ้าต่างคนร้อนจะเป็นไฟทันทีนะจะเป็นไฟทันทีนะครับก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ เอาหมาไปเก็บลูกหนูก็ลองลอยเล่นกันเบาๆลูกพยายามเล่นกันแยกๆเล่นกันอย่าเอาคนกลุ่มไหนมาเล่นกันนะลูกเอาแค่เล่นกันในกลุ่มเนี้ยเพราะว่ามันมีโควิด-19 อยู่นะลูกเดี๋ยวจะไปติดคนเฒ่าคนแก่นะเล่นกันเฉพาะกลุ่มกันเองนะลูกนะ ครับ ลูกหลานเยอะอย่างนี้แหละครับโตขึ้นมาสวยๆอย่างนี้เลย นะ แชร์แล้วนะคะ24คือชีวิตเกิดวันศุกร์ที่2พฤษภาคม44ราศีพฤศจิกา ราศีกันนะครับปีมะเสงตอนนี้โสดจะเจอคนที่ถูกใจเข้ามาไหมอยากเจอคนจริงใจยังไม่ถูกใจจ้ะยังหาคนดีๆแบบครูพัฒน์ไม่ได้นะครับยังหาคนดีๆแบบครูพัฒน์ไม่ได้นะครับ ต้องใจเย็นๆนิดนึงลูกต้องใจเย็นๆนิดนึง <laughs> ลมแรงมากฝนจะตกแรงไหมเนี่ย <laughs> ถ้าฝนตกก็ต้องเก็บก่อนเด้ออันนี้ก็นั่นนะครับ คำถามที่2มาได้นะ2แชร์ไป2ครั้งนะ2 24คือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์มาชัดเจนนะหน้าไมค์ตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ถ้าอยากจะช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวปักหมุดไว้ได้แล้วนะครับร่วมทำได้นะนะครับ นะพิมพ์อย่างนี้นะครับคำถามที่2ก็2 24คือชีวิตนะชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนเห็นไหมหมาแมวจะเยอะหน่อยนะเดี๋ยวก็แมวร้องเดี๋ยวก็หมาร้องนะครับอะไรอย่างนี้นะครับร่วมสร้างกุศลร่วมกันนะครับนะครับ 24คือชีวิตแชร์แล้วนะครับนะครับ นะครับแชร์แล้วนะครับ นะครับ นะครับ ว่ายังไงเนาะเนี่ย วันเฉลิมใช่ไหมอายุ24 ปีนะครับแฟนจะได้เงิน 5,000 ไหมครับตอนนี้โดนผลกระทบจากโควิดครับยังไม่ชัวร์ครับยังไม่ชัวร์ผมไม่กล้าพูดว่าไม่ได้เพราะว่ามันจะเป็นสิปากผมจะศักดิ์สิทธิ์นะยังไงผมขอฝืนนิดนึงในเรื่องตรงนี้นะครับเพราะ ว่าไพ่ขึ้นในเชิงลบแต่ยังไงก็ขอให้ มีแรงผลักดันขอให้มีความโชคดีเนาะใครถามเรื่องเงิน 5,000 เนี่ยผมขออวยๆให้มีความโชคดีไว้ก่อนดีกว่าเนาะนะครับผมอาจจะแปลนอกจากไพ่ไปนิดนึงนะครับเพราะว่าบางครั้งต้องดึงกระแสนิดนึงนะครับ ดึงกระแสในเชิงบวกนะครับคนเรามันจะได้ มีความสุขและสมหวังนะครับ ทักทายกันนะครับ 0908893998 เนาะนะครับเบอร์พร้อมเพย์นะครับร่วมบริจาคค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะคุณลูกดวงขากดแชร์ให้ด้วยนะคะคำถามที่2ถามได้ไม่ได้จากคำถามที่3ถามได้ไม่ได้จากเพียงอย่างเงี้ยคำถามที่3ก็แชร์ไป3แชร์ปรับ Facebook ตัวเองเป็นที่สาธารณะแล้วก็แชร์ไป3แชร์นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ เห็นเพื่อน ผมแนะนำคนลงทะเบียนหลายๆคนเขาก็ลงได้กันนะครับ ของผมไม่ต้องไปพูดถึงหรอกนะครับเพราะว่าผมทำ อาชีพมันแตกต่างกันไปมันก็นั่นนะครับมันก็ ใครที่ทำอาชีพออนไลน์นะขายของออนไลน์เนี่ยโอกาสจะได้ ก็ยากเนาะอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนในการลงทะเบียนเนาะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ คุณกิ๊กครับพิมพ์วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิต1นะ1ยิปซีคือชีวิตแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นชื่อกิ๊กนะครับอายุ31ปีวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนมากกว่านี้แล้วผมจะตอบคำถามให้สุดยอดแห่งความปังนะครับนั่นคือสิ่งบอกไว้นะคุณบีครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์แล้วคำถามที่คมชัดลึกนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ ผมต้องการวันเดือนปีเกิดนะคนไหนที่มีสามีแล้วสามีคืออะไรผัวเรานะครับถ้ามีผัวแล้วใส่วันเดือนปีเกิดผัวมาด้วยพวกประเภทที่ถามว่า เราจะรักกันยืนยงไม่ต้องใส่วันเดือนปีเกิดสามีมาด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับนะ แชร์แล้วค่ะ24คือชิดน้องเหมยนะครับน้องเหมย14 กุมภาพันธ์31 ปีมาลงนะครับราศีกุมถามเรื่องงานที่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นยังคะเริ่มต้นยังคะ8ไม้ถือว่าเชิงบวกนะน่าจะมีอะไรดีๆขึ้นนะครับ 0908893998ข่าวดีตอนนี้ นะครับท่านไม่ต้องไปเสียค่าดูดวงราคาพื้นดวงประจำปีผม599นะครับตอนนี้ผมเปิด gift set นะท่านมีปัญหาเรื่องใดนะท่านแค่ไป capture นะกดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel ผมนะครับแล้วท่านสามารถเอาภาพที่ capture ที่ช่อง YouTube Channel นะครับไปไว้ที่เพจครูพัฒน์ยิปซีโคราชหมอพัฒน์ยิปซีโคราชนะครับแคปตรงที่เขาปักหมุดไว้ท่านสามารถดูดวง ทำตามศรัทธากับผมได้เลย นะครับนั่นเจาะจงในเรื่องที่ท่านอยากจะรู้นะครับถ้าใครไม่เจาะจงก็ยัง ต้องใช้อะไรก็ผมก็จะดูพื้นดวงทั่วไปให้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ท่านไม่ต้องไปเดือดร้อนเรื่องการเงินมากนะครับนั่นคือเป็นช่วงโควิดช่วยเหลือกันนะ ผมถึงบอกไงครับเวลาตั้งคำถามผมนะครับทุกคนต้องถามคำถามให้ชัดเจนนะบางคนไม่มีงานทำนะแต่ถามว่าอาการงานจะดีไหมพอผมบอกว่าดีขึ้นเอ้าไอ้หมอฉันตกงานแล้วจะดีขึ้นยังไงวะไอ้หมอดูไม่แม่นแล้วก็คุณถามมาอย่างนี้นะครับหลายคนชอบถามอย่างนี้ความหมายมันก็แปลว่าแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่ว่าคุณตกงานถ้าคุณตกงานก็มีโอกาสจะได้งานแต่ต้องอาศัยระยะเวลาก็ต้องดูด้วยว่าไพ่ดีถ้าไพ่แปดไม้ก็ต้องอาศัยระยะเวลาอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับฉะนั้น ถึงบอกนะครับว่าต้องตั้งคำถามให้ชัดเจนนะครับบางคนความรักดีไหมแต่ไม่มีความรักเลยคือโสดนะแต่ถามอย่างเงี้ย <laughs> นะครับมันก็เป็นอะไรที่แบบก็งงผมถึงบอกว่ามันเหมือนการโกหกกันไงนะครับผมเป็นผู้สื่อสารนะเพราะว่าลักษณะของโครงสร้างของดวงชะตาที่สื่อสารจากไพ่ยิปซีทาโรต์เขาจะบอกแค่ดีกับไม่ดีและแนวโน้มไปทิศทางใดฉะนั้นต้องตั้งคำถามให้ชัดเจนนะครับ คุณวาสนามาแล้วนะครับคุณวาสนานะครับยิปซีคือชีวิตวันอาทิตย์ที่ 21 ธันวาคมนะครับ 2540 ปีขานนะครับสามีปัจจุบันจะไปกันรอดไหม นะครับอยู่ด้วยกันแล้วจะมีฐานะไหมโอ้คำถามนี้น่าจะเช็คดวงส่วนตัวนะ <laughs> นะมันทำบุญน้องหมาน้องแมวหน่อยนะ ประคองตัวกันพอไปได้ครับแต่ยังเป็นอะไรที่ผมยังไม่ชัวร์ว่าจะอยู่กันยาวขนาดไหนนะครับยังไม่ชัวร์ว่าจะอยู่กันยาวขนาดไหนนะถามว่าทำไมผมบอกว่าประคองตัวกันได้แล้วยังไม่ชัวร์ว่าประคองว่าจะอยู่กันยาวขนาดไหนไพ่ขึ้นมันเป็น ตอนนี้มันประคองตัวกันมันเป็นลักษณะของKing of Wands ผู้ชายที่มีไม้ที่เอียงก็คือมีโอกาสเปลี่ยนแปลงอะไรได้ตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ครับก็ต้องดูการเปลี่ยนแปลงนี้เป็นยังไงเราก็สร้างสรรค์ ตรงที่การคบเขาเราก็ต้องพยายามทำดีให้เขาเสมอต้นเสมอปลายดีไหมอย่าพยายามทะเลาะกันไม่พัฒนาฝักสุขถ้าทะเลาะกันระวังนิดหนึ่งนะเพราะว่าไม้ถือก็อาจจะเป็นไฟได้เพราะไม้คือธาตุไฟเข้าใจนะนั่นคือสิ่งบอกไว้ประคองกันรักไปเนาะนะครับนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับคำถามที่2ถามได้ไหมหน้าไมค์ตรงนี้ดูดวงมาค่าใช้จ่ายไม่ต้องมากมายอะไรมากมายนะครับ ท่านไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยสักบาทนะครับหน้าดูตรงนี้เพียงแต่ว่า ซื่อสัตย์ต่อตัวเองความซื่อสัตย์มันจะเป็นสิ่งที่นำพาแล้วซึ่งความเจริญสู่ชีวิต1คำถาม1แชร์2คำถาม2แชร์3คำถาม3แชร์แชร์สาธารณะนะครับปรับ Facebook ตัวเองเป็นแชร์สาธารณะนะอย่างนี้คำถามที่1นะ1ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นชื่ออมยิ้มยังไงชื่อเล่นผมเอายกตัวอย่างลูกสาวผมนะ1ยิปซีคือชีวิตนะครับอมยิ้มเกิดวันอังคารที่3มีนาคม 2547 นะครับนะ2547 นะครับ ราศีกุมปีวอกคำถามคือคนที่รักชอบอยู่จะไปด้วยกันยืดยาวไหมแนวโน้มในอนาคตต้องระวังนิดนึงนะผมตอบลูกสาวเลยมันเขาอาจจะไม่อยู่นะผมรู้เลยนะว่าแนวโน้มในอนาคตลูกสาวผมกับตัวของคนที่เขารักคนที่ชอบเขาอาจจะมีเรื่องราวที่ไม่ลงตัวหรือเข้าใจผิดกันหรือพอรักและชอบกันมากๆมันเริ่มจะมีความรู้สึกว่า อารมณ์อาจจะไม่นิ่งแล้วมีมุมมองที่แตกต่างกันไปอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมไพ่ขึ้นมางี้ไพ่ขึ้นมาเป็น9ดาบ9ดาบเขาเรียกว่าอาจจะเป็นปัญหาเรื่องเซนซิทีฟนะความรักของวัยรุ่นก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับนะอันนี้ก็ต้องพูดกันไปเนาะนะครับ ถามว่าทำไมผมต้องทำนายให้ลูกสาวเลยฮะ อยากรู้ใช่ไหม คือเปิดไพ่แล้วเราเปิดแล้วเราล้อเล่นกันไม่ได้มันก็ต้องทำนาย ยกตัวอย่างนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนั่นคือที่บอกไว้นะครับพิมพ์คำถามที่2ถามได้ยังไงครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับคำถามที่2ก็2ยิปซีคือชีวิตหลังจากแชร์2แชร์แล้ว2ยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นนะครับวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะ ตอนนี้หนูเดือดร้อนจังเลยหนูอยากดูดวงที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรสักบาทเลยตรงนี้นะฮะตรงนี้ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย <laughs> คุณรู้ดวงต้องคิดที่สบายสบายอย่าไปซีเรียสมากนะฮะตรงนี้เราเปิดช่องทางพิเศษให้แล้วแต่คุณรู้ดวงต้องทำตามกฎกติกาแล้วเอาคมชัดลึกมานะกดแชร์ให้ด้วยนะการแชร์คือการสร้างกุศลนะคนอื่นนะเขาก็จะได้มาเช็คดวงเรานะคำถามที่2ก็พิมพ์เลข2มาคุณวัฒนาครับพิมพ์เลข2มาแล้วก็ยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์เนาะคำถามที่3ก็3ยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นนะครับวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์เนาะอย่าลืมใส่ราศีธนูมาด้วยนะครับคุณวัฒนาฟักสุขนะครับเอาทีละคำถามเนาะง่ายๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับใครได้รับเงินบ้างใครได้รับเงินรับทองผมขออวยพรใครยังไม่ได้ก็ใครลงทะเบียนผมขออวยพรให้ได้นะถ้าได้แล้วก็อย่าลืมมาม่าสักลังหนึ่งให้ครูพัฒนะ <laughs> เท่านี้ครูพัฒก็ต้มมาม่านะครับนะตาเอลูกตาเอตาเอตาเอ นะครับครับกดแชร์ให้ด้วยครับขอให้เจริญรวยนะครับ นะคำถามที่3ก็3ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะ สิริวัลอยู่ไหมลูกหนูจะถามหน้าไมค์ตลอดก็ได้นะลูกนะแต่ว่าถ้าหลังไมค์เราจะเช็คดวงส่วนตัวกันก็ได้นะลูกนะเห็นใจกันอยู่นะลูกนะ จำชื่อเล่นหนูไม่ได้หนูชื่อเล่นชื่ออะไรนะ นะครับ เริ่มงานใหม่หมอพัดตอบไปแล้วไม่ใช่เหรอลูกเรื่องเริ่มงานใหม่ของหนูอะหมอพัดตอบไปเธอไม่ใช่เหรอเหมยนะครับว่าการเริ่มถ้าหนูมีงานใหม่จริงๆอ่ะเชิงมันก็เป็นการสตาร์ทเนี่ยนะฮะ นะหนูครูพัดตอบไปยังลูกหนูเหมยหมอครูพัดตอบไปยังลองพิมพ์มาสิคุณเหมยพิมพ์มาสิลูก ความจำสั้นไงเป็นปลาทอง เป็นปลาทองแล้วความจำสั้นนะครับ แต่เอ เดี๋ยวคุณ บอกว่าชาโร่ ตัวนี้จะอยู่ด้วยกันครบ7ปีแล้วนะครับจะอยู่ด้วยกันครบ7ปีแล้วนะครับตัวนี้นะครับรักเขามากนะปอมปอม where you go right night I love เมืองไทย I love ปอมปอม ปอมปอม where you go right night นะครับเริ่มบริจาคค่าน้องอาหารน้องปอมได้นะครับนี่เห็นไหมน่ารักไหมนะครับปักหมุดไว้ชื่ออารยานะครับหรือปักหมุดไว้ชื่อธรรมนัฐธรรมวรันกรนะฝากสลิปไว้ที่เพจก็ได้นะ น่ารักไหมน่ารักไหม7 ปีแล้ว7 ปีแล้ว อ่ะมาต่อนะครับ24คือชีวิตนะครับ2 24คือชีวิตนะครับ21 ธันวาคมราศีธนูปีขานคำถามที่ชัดเจนนะฮะนะครับ งานที่ทำอยู่จะได้ทำแบบพนักงานประจำไหมครับมีโอกาสแนวโน้มเป็นในเชิงบวกหรือมีความโชคดีเกี่ยวกับหน้าที่การงานอยู่นะครับคุณวัฒนาฟักสุขเนาะ ขาดชื่อเล่นคุณวัฒนาฟักสุขอย่าลืมใส่ชื่อเล่นไปด้วยนะข้างหน้านะถ้าเป็นคำถามที่3นะเช่นว่า3 3 24คือชีวิตชื่อเล่นแล้วก็เกิดวันอาทิตย์อะไรเงี้ยนะครับนะแล้วก็แชร์ไป3แชร์ก่อนเนาะอะไรอย่างนี้นะครับเนาะ นะครับ ท่านใดถามเรื่องของความรักขยายความรักด้วยเด้อนะครับคุณขวัญครับข้างหน้าพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตให้ด้วยนะแล้วก็ถ้าเป็นคำถามที่2คุณขวัญก็2ยิปซีคือชีวิตนะครับแล้วก็แชร์ไป2แชร์ก่อนนะแล้วก็ขวัญวันพฤหัสนะครับเดือน7ลัคนาราศีอะไรใส่มาให้ด้วยนะปีเถาะนะครับความรักโสดใช่ไหมครับ ถ้ามีคนอายุน้อยเข้ามา โปรดระมัดระวังอาจจะเจอความเขาเรียกอะไรความไม่ชัดเจนนะในเรื่องของความรักนะครับฉะนั้นความรักยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับในระยะ 3-4 เดือนนี้นะครับโอ้ฝนเริ่มลงแล้วถ้าฝนลงหนักๆผมก็ต้องโยกไปเนาะเพราะว่าผมนั่งบนพื้นที่ที่มันเป็นข้างบ้านที่มันมีฝนลงนะตอนนี้ฝนลงนะยอมรับว่ามีฝนลงนะเปิดโน้ตบุ๊กไว้ด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับนะครับกดแชร์ด้วยนะครับกดแชร์ด้วยนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตลง YouTube Channel ตรงนี้ Channel แรกก่อนนะครับของวันที่10นะ